เด้อให้ญาติตามไปคุณเด้อ
ตามไปโรงพักอะไรพี่คุยกับโรงพัก
โรงพัก
ไม่ผมจองปูน
เราแจ้งรายละเอียดได้เราเลือกที่จะไม่จับที่หน้าลูกเราที่หน้าบ้านเรา
ผมก็ได้ผมจะจอด
เดี๋ยว นี่นะครับที่มา ไปโรงพักอยู่ไหน
ฐาน กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม พาเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเพื่อการอนาจาร